นะ คือ ปีนี้เป็นปีที่รัฐบาลก็ไม่ช่วยสถานสงเคราะห์ด้วย
ทั้งหมดเลยเหรอครับหรือว่า
ทุกแห่งปัญหาน้ำท่วมคนที่เคยบริจาคเขาก็ลำบาก เราจะพยายาม ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็พยายามช่วยตัวเอง โดยเฉพาะมีพืชผักมีเห็ด มีรายได้จากไส้เดือนมีอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับเด็กได้มากขึ้น เพราะเด็กที่รอความช่วยเหลือก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกัน
จากการจัดตั้งระบบเช่นนี้ทำให้ทางมูลนิธิมีค่าใช้จ่ายทางการผลิตที่เกือบจะเป็นศูนย์ เพราะเศษอาหารที่เหลือจากการบริโภคของน้องๆ ได้ถูกนำไปใช้เลี้ยงไส้เดือน ส่วนผลผลิตจากไส้เดือนที่ออกมาเป็นปุ๋ย น้ำหมัก และตัวไส้เดือนนั้นได้ถูกจ่ายกลับไปให้กิจกรรมต่างๆ เกิดการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิต ซึ่งในที่สุดจะวนกลับมาเป็นอาหารให้กับน้องๆค่ะ ระบบได้หมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง และเติบโตทั้งในเชิงปริมาณ และคุณภาพ ซึ่งในที่สุดจะทำให้มูลนิธิแห่งนี้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการประยุกต์ใช้ Eco House คือ ทางมูลนิธิแห่งนี้สามารถลดขยะได้ 18 กิโลกรัมต่อวัน หรือ 6.5 ตันต่อปี ลดค่าใช้จ่ายได้ 13,085 บาทต่อเดือน ซึ่งแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายด้านอาหาร 6,485 บาท หรือประมาณ 1 ใน 3 ของค่าอาหารทั้งหมด และยังสามารถลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ได้อีก 6,600 บาทอีกด้วย มูลนิธิแห่งนี้ต้องการเงิน 3,000 บาทต่อเดือน ในการอุปการะเด็ก 1 คน ซึ่งการลดค่าใช้จ่ายนี้ได้ทำให้ที่นี่สามารถรับเด็กได้เพิ่มขึ้นถึง 4 ชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใด น้องๆ ได้รับการฝึกทักษะสำคัญที่เขาไม่สามารถหาได้ในห้องเรียน ทุกวันนี้น้องๆ ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตที่เข้มแข็งและมีวินัย พวกเขาเรียนรู้ถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะก้าวเดินออกไปอย่างภาคภูมิ ด้วยศักยภาพนี้ทำให้เรามั่นใจว่าโครงการจะประสบความสำเร็จ และคงอยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้น้องๆทั้ง 24 คนยังมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากการได้รับประทานผักปลอดสารพิษที่พวกเขาได้ช่วยกันปลูกเอง ทำให้ในปัจจุบันมูลนิธิแห่งนี้ อยู่ดีมีสุข และยังได้ก้าวออกไปอีกขั้น โดยการได้เริ่มแบ่งปันความรู้การเพาะเลี้ยงไส้เดือน ไปยังคุณลุง คุณป้าที่มีสวนกล้วยไม้ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงด้วยครับ
ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกๆท่านคงจะเห็นถึงเสน่ห์ของโครงการที่มูลนิธิบ้านความหวังเมตตาแล้ว แต่พวกเราจุฬา SIFE ไม่หยุดเพียงเท่านี้ค่ะ พวกเราเล็งเห็นว่าโครงการ Eco House จะสามารถช่วยเหลือองค์กรเพื่อสังคมให้ยืนอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเอง จึงอยากจะกระจายผลลัพธ์นี้ ให้กว้างและครอบคลุมที่สุด เราได้เข้าไปจุดประกายเทียนแห่งชีวิต ให้แก่องค์กรเพื่อสังคมจาก 5 ภาคทั่วประเทศ ดังนี้ 1. มูลนิธิสันมหาพลจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นที่พักพิงของผู้ทุพพลภาพ ผู้พิการทางจิต และคนเร่ร่อนจำนวน 205 ชีวิต
2. มูลนิธิบ้านเบธาเนียจังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกันกับมูลนิธิบ้านความหวังเมตตา ที่นี่รับอุปการะน้องๆที่ประสบปัญหาทางครอบครัว ไร้โอกาส และขาดที่พึ่งทั้งหมด 25 ชีวิต
3. สถานพินิจเขต 4 จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นสถานที่บำบัด แก้ไข และฟื้นฟูกลุ่มเยาวชนที่เคยกระทำผิดทางอาญารวม 504 ชีวิต
4. สถานสงเคราะห์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเปรียบเหมือนสถานที่พักพิงแห่งสุดท้ายสำหรับคนเร่ร่อน และผู้พิการทางจิตที่ถูกทอดทิ้งจากคนในครอบครัวและคนในสังคมรวม 250 ชีวิต
และ 5. มูลนิธิหมู่บ้านตะวันฉาย จังหวัดภูเก็ต ที่นี่เป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าจำนวน 123 ชีวิต
ซึ่งทั้ง 5 องค์กรที่พวกเราได้เข้าไปช่วยเหลือนั้นนะคะ พวกเราตั้งใจที่จะพัฒนาทุกๆที่ ให้สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน เหมือนกับต้นแบบโมเดล Eco House ที่มูลนิธิบ้านความหวังเมตตาจังหวัดนครนายก ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง จากการใช้บ่อเลี้ยงไส้เดือนจำนวน 5-10 ชุด เป็นชุดนำร่อง เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของกลุ่มเป้าหมายได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่จำเป็นที่จะต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ และเพื่อที่จะขยายโครงการนี้ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เราเลือกที่จะประชาสัมพันธ์โครงการผ่านเครือข่ายของมูลนิธิและเพื่อองค์กรสังคมต่างๆ ซึ่งเป็นวิธีที่เหมาะสมและดีกว่าการใช้สื่ออื่นๆค่ะ และจากเกณฑ์การคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายของพวกเรา มีองค์กรเพื่อสังคมอีก 15 แห่งที่พร้อมจะร่วมโครงการกับเราในปีนี้ค่ะ
จากการนำ Eco House เข้าไปประยุกต์ใช้ในองค์กรเพื่อสังคมต่างๆ นอกจากจะสามารถช่วยเหลือกลุ่มคนที่นั่นได้แล้ว ตอนนี้เรายังสามารถแก้ไขข้อจำกัดของ Soil Booster ได้ 3 ข้อค่ะ ข้อแรก เราได้เพิ่มมูลค่าของผลผลิตจากไส้เดือน ด้วยการนำไปประยุกต์ใช้กับการทำเกษตรกรรม ยกตัวอย่างเช่น น้ำหมักมูลไส้เดือนครึ่งลิตร1ขวด ขายได้ราคา 25 บาท แต่เราสามารถนำไปรดแปลงผักกาดได้ถึง 10 แปลง และสร้างรายได้เสริมได้ถึง 1,200 บาทเชียวนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถนำน้ำหมักไปใช้บำบัดน้ำในบ่อปลาได้ด้วยค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าน้ำหมัก1ขวดนั้นสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากกว่าที่คิดค่ะ
ข้อที่ 2 เราสามารถควบคุมคุณภาพของปุ๋ยไส้เดือนได้ง่ายขึ้น จากการที่ทางมูลนิธิมีการจดบันทึกการให้อาหารไส้เดือน และมีการรณรงค์ให้ผู้ที่อยู่อาศัย รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังได้แก้ไขข้อจำกัดในเรื่องค่าจ้างแรงงาน และความเอาใจใส่ในการดูแลและเก็บเกี่ยวผลผลิตจากไส้เดือน เพราะว่าคนที่มูลนิธิต่างก็เต็มใจและพร้อมที่จะทำโครงการนี้โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
เป็นเวลากว่า 4 ปีแล้วที่พวกเราจุฬา SIFE ดำเนินโครงการโดยมีเจ้าไส้เดือนตัวเล็กๆ เป็นศูนย์กลาง เพื่อที่จะไล่ตามจุดมุ่งหมายสูงสุด ที่จะให้ปุ๋ยไส้เดือน สามารถเป็นทางเลือกในการทดแทนปุ๋ยเคมีได้ แล้วที่ผ่านมาพวกเราทำอะไร ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วก้าวต่อไปของพวกเราคืออะไร ผมขออธิบายง่ายๆ โดยใช้กราฟ Product Life Cycle นี้ช่วยเห็นภาพครับ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่พศ 2552 ถึง 2554 ถึงแม้ว่าโครงการของพวกเราในปีนั้นๆ จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังถูกจำกัดอยู่ในวงที่แคบ ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปุ๋ยไส้เดือนของพวกเราไม่สามารถก้าวผ่านช่วง introduction stage เข้าสู่ช่วง growth stage หรือช่วงเติบโตได้ เป็นเพราะข้อจำกัดทั้ง 4 ข้อที่เป็นกำแพงคอยขวางทางเราอยู่ แต่ด้วย Eco House ตอนนี้ปัญหา 3 ข้อแรกได้ถูกแก้ไขไปแล้ว และปัญหาข้อสุดท้ายเรื่องกำลังการผลิตปุ๋ยไส้เดือนที่มีอยู่อย่างจำกัดกำลังค่อยๆ ได้รับการแก้ไข ผ่านการขยายจำนวน Eco House ไปยังองค์กรเพื่อสังคม และเมื่อกำแพงนี้ถูกทลายลง ผลลัพธ์ที่ได้คือปริมาณปุ๋ยไส้เดือนในตลาดที่จะเพิ่มมากขึ้น และต้นทุนการผลิตต่อชิ้นที่จะลดต่ำลง จนทำให้ปุ๋ยไส้เดือนสามารถแข่งขันทางด้านราคากับปุ๋ยเคมีได้ ก้าวต่อไปในปีหน้า จุฬา SIFE 2013 จะมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะผลักดันให้ปุ๋ยไส้เดือน สามารถเป็นที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทยให้ได้ครับ
เส้นทางไปสู่จุดมุ่งหมายของเรานั้น แม้จะฟังดูยาก และอาจมองไม่เห็นหนทางบ้าง แต่ตอนนี้เส้นทางสายนั้นได้กลับชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ เราใช้ Eco House เป็นเครื่องมือในการทำลายกำแพงที่ขวางกั้น และได้เริ่มจุดเทียนให้องค์กรเพื่อสังคมต่างๆ เพื่อค่อยๆสร้างแสง แสงที่จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ และจะช่วยนำทางพวกเราไปสู่เส้นชัย ไปสู่ทางเลือกใหม่ของเกษตรกรไทยในที่สุดค่ะ
จุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จของพวกเราจุฬา SIFE ในปีนี้ เกิดจากความแข็งแกร่งของทีม ประกอบกับจิตอาสา และใจที่มุ่งมั่นของสมาชิกทั้งหมด 173 คน จาก 9 คณะ 14 สาขาวิชา นอกจากนี้เรายังได้รับการสนับสนุนจากทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการช่วยประชาสัมพันธ์โครงการ และให้คำแนะนำต่างๆ รวมไปถึงแรงสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐ และภาคเอกชนอีกด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย คือรุ่นพี่จุฬา SIFE Alumni ที่คอยดูแล และให้การช่วยเหลือพวกเราอย่างอบอุ่นตลอดมาค่ะ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ เราได้ควบรวมองค์ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ และบัญชีเข้าด้วยกัน จนออกมาเป็น Eco House ที่สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ถึง 18,165 บาท และใน 6 เดือนข้างหน้า จะสามารถสร้างรายได้ได้ถึง 23,850 บาท
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เราได้ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ด้วยการลดปริมาณขยะอินทรีย์ไปได้ถึง 1,080 กิโลกรัม และเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข
และเพื่อที่จะตอบสนองต่อปัญหาด้านสังคม เราได้ใช้กิจกรรมต่างๆ ในการวางรากฐานการดำเนินชีวิตให้ผู้ด้อยโอกาส ให้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันอย่างสามัคคีและมีวินัย รู้จักแบ่งปันความสุข รับผิดชอบในหน้าที่ วันนี้พวกเขาภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป และทำอะไรดีๆให้กับสังคมอย่างยั่งยืน
ในปีนี้เราได้รับการยอมรับจากองค์กรเพื่อสังคมทุกที่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป
เราสร้างสิ่งดีๆให้กับคนมากกว่า 1,000 คน
เรามอบโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้คนนับสิบชีวิต
เราได้จุดประกายฝันให้กับคนที่ถูกมองข้าม
และเราทำให้กลุ่มคนเหล่านี้กลับมามีที่ยืนในสังคมอย่างเต็มภาคภูมิ
แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้สร้างในปีนี้ กลับเป็นสิ่งที่ตัวเลขไม่สามารถวัดค่าออกมาได้ เพราะมันคือชีวิตทุกชีวิตที่เราได้เข้าไปสัมผัสและเปลี่ยนแปลง พวกเราจุฬา SIFE ได้จุดเทียนแห่งชีวิตของคนเหล่านี้
ให้ลุกโชนขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง
ทีมจุฬาหมดเวลาพอดีครับ ท่านคณะกรรมการเวลา7 นาทีพอดีเลยนะครับลำดับที่3เชิญครับ ครับเชิญทางนี้ก่อนครับเชิญครับคุณบรรทูลครับ
ในเอกสาร